สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี วันนี้เราสองคน มาเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่หอคอย บรรหารแจ่มใสนะฮะซึ่งเป็นหอคอยที่ สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร นะครับแล้วก็ เราสามารถขึ้นมาดูที่ชั้นสี่ประมาณเจ็ดสิบสามเมตร เป็นหอคอยที่สูง นะแล้วก็มีภาพประวัติศาสตร์ เขาทำไว้นะฮะหอคอยนี้ดูได้สามร้อยหกสิบองศา นะฮะเขามีกล้อง นะครับให้ดูถ้าจะเห็นรอบๆหยอดสิบบาท ดูได้รอบเมืองนะฮะจะมองเห็นไกลๆมีทั้ง สถานที่ราชการโรงเรียน ถ้ามองไปตรงนี้ด้านนี้จะเห็นหอมังกรนะฮะ ด้านหลังนั่นนะครับ นางแบบของเราก็จะพาชม อ่าใช่ใช่ใช่ นั่นคือหอมังกรไกลๆ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็มีภาพตรงมุมไหนที่ พูดง่ายว่ามันตรงกับ บรรยากาศในเมืองเขาก็จะทำเป็น ประวัตินะฮะเป็นประวัติของจุดที่เป็นไฮไลท์ ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ใครที่มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณก็เข้ามาดูได้นะฮะผู้ใหญ่เสีย ค่าเข้าชมสามสิบบาท เด็กสิบห้าบาท และในแต่ละชั้นเขาก็จะมี จุดให้ชมวิวมีนิทรรศการ เกี่ยวกับภาพประวัติศาสตร์ อันนี้เราก็จะให้ดูนางแบบเราจะเดินสามร้อยหกสิบองศา นะที่หอบรรหาร จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในอำเภอเมือง นะอยู่กลางเมือง ก็จะเห็นทัศนียภาพโดยรอบนะฮะถ้าเรามอง ผ่านนางแบบไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ บึงฉวากเนี่ยเขาก็จะมีสถานที่สำคัญ หรือมีภาพประวัติศาสตร์เขาทำเป็น รอบเสา ของหอ นะเช่นภาพยุทธหัตถี นะฮะ ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณแล้วก็ ภาพประวัติศาสตร์ไทย อนุสาวรีย์พระนเรศวร นะครับตอนทำยุทธหัตถี นี่นางแบบแล้วก็พาชมรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเมืองสุพรรณ นะ อันนี้ก็จะมีภาพประวัติศาสตร์ ด้านหลังไกลๆนั้นเห็นก็คือกล้องที่ว่าต้องหยอดสิบบาท แล้วก็ชมได้สามนาที <laughs> ชมเมือง นางแบบเราก็จะพาไปที่กล้อง นะฮะ เขาก็ทำเป็นบันไดเล็กๆเด็กก็ขึ้นไปชมได้ นั่งได้นะฮะ อันนี้ก็ จะเห็นเมืองโดยรอบของสุพรรณ แต่ต้องหยอดสตังค์นะสิบนาที เอ่อสิบบาทสามนาทีนะฮะสิบบาทสามนาที นะครับที่เราเห็นไกลๆนั่นคือสถาบันราชภัฏ นะครับ ที่ตั้งอยู่ในเมือง นะฮะ ก็ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นะเป็นแหล่งท่องเที่ยว บางทีเรามาสุพรรณแล้วเราไม่สามารถที่จะ เที่ยวได้หมดก็ขึ้นมาที่หอบรรหารเนี่ยนะ เราก็จะเห็น บรรยากาศรอบเมืองสุพรรณบุรี เห็นไกลไปถึงต่างอำเภอเลยนะไปถึงบางปะมา ไปถึง อะไรฮะ โรงเรียนกีฬา นะครับเขาอยู่ที่ว่าเขาจะตั้งไว้มุมไหน ไปถึงอำเภอสองพี่น้องมองไปถึงวัดไผ่ลงวัวยังได้เลยทั้งทั้งที่ห่างกันตั้ง หลายกิโล นะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปวัดป่าเลไล วัดสำคัญของสุพรรณบุรี นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ นะ อันนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่ ขึ้นลิฟต์มามีลิฟต์แก้วด้วยนะฮะดูมองเอาไว้ได้ ครับอันนี้ก็ใครมาสุพรรณก็อยากจะเชิญชวนให้มาแวะสักนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ